สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่ฉันพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสมุทรสงครามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ที่นี่มีการจัดนิทรรศการพระผู้สร้างรอยยิ้ม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม คุณพิสิทธิ์เสือสมิงอยู่กับดิฉันตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะท่านนายกคะอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมจึงเกิดนิทรรศการขึ้นมาตรงนี้
อ๋อครับ ราชการพระผู้สร้างรอยยิ้มเป็นนโยบายของสำนักนายกรัฐมนตรี โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสำนักนายกรัฐมนตรีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
ค่ะ
ท่านได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ ประชาชน ในประเทศไทยได้รู้ว่า พระประวัติของพระองค์ท่านก็คือสมเด็จพระเทพของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างท่านมีพระราชกรณียกิจอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับมีพระมหากรุณาธิคุณยังไงบ้างแล้วก็มีการดำเนินโครงการต่างๆนะครับเป็นรูปแบบยังไงนะครับที่ทำให้คนไทยในประเทศได้รักท่านมากนะครับซึ่งโครงการนี้จัดห้าที่ ที่แรกก็คือกรุงเทพมหานครสยามพารากอน
ค่ะ
ที่ที่สองก็คือเชียงใหม่เป็นตัวแทนภาคเหนือ สามที่สามก็คือภาคอีสานที่อบจสกลนคร
ค่ะ
แล้วก็สมุทรสงครามเป็นที่ที่สี่ก็คืออบจสมุทรสงครามและกระซ้ายก็คืออบจกระบี่เป็นตัวแทนภาคใต้นะครับตรงนี้สมุทรสงครามเองเราก็ดีใจมากครับ ที่ได้เป็นจังหวัดคัดเลือกมาเป็นตัวแทนภาคกลาง ซึ่งในเทศกาลนี้ บ่งบอกถึง พระอริยวัตรของพระองค์ท่านพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทยท่านทำอะไรกับประเทศไทยบ้างทำอะไรกับประชาชนท่านบ้าง สิ่งนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่เด็กๆแล้วก็ทุกคนในประเทศไทยต้องรู้แล้วเก็บไปแล้วถึงพระองค์ท่านทำไมผมถึงบอกว่าคนไทยทั้งหมดเนี่ยท่านรักประเทศมากๆนะครับรักพระเจ้าอยู่หัวมากๆรักราชวงศ์จักรีมากๆนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งเราได้รู้ว่า คนทุกคนตอบแทนพระองค์ท่านด้วยแสดงความรักครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าวันนี้ค่ะมีเด็กๆมาแล้วก็มีประชาชนมาให้ความสนใจมากเลยทีเดียว ตรงนี้มีการจัดเพื่อรองรับยังไงบ้างคะตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ในการจัดครั้งนี้ผมได้ตระหนักดีมากๆเลยว่าการแสดงนิทรรศการและการแสดงต่างๆเนี่ย ยิ่งเกี่ยวกับ สิ่งสำคัญอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้เลยว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ยสำคัญไหม ไม่ใช่มาดูดูดูแล้วก็กลับไป
ค่ะ
ต้องมาอ่านด้วยต้องมาทำความเข้าใจด้วยว่าพระองค์ท่านเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนพระองค์ท่านทำไมถึงเรียนเก่งพระองค์ท่านทำไมพูดได้เจ็ดภาษา
ค่ะ
แล้วทำไมพระองค์ท่านทำให้กับประเทศไทยอย่างมาก สมเด็จพระเทพก็เท่าจะรู้นะครับว่าพระองค์ท่านตาม พระเจ้าอยู่หัวของเรามาตั้งแต่เล็กจนโตนะครับท่านได้ซาบซึ้งถึงในเรื่องต่างๆเนี่ยมากมายเลย
ค่ะ
อยากให้เด็กๆได้รู้แล้วก็กลับไปคิดกลับไปนั่นแล้วทำให้เด็กพวกนี้ตั้งใจเป็นคนดีรู้ว่าการกิจของพระองค์ท่านครับ
ค่ะนอกเหนือจากนิทรรศการแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆด้วยตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ในภาคกลางก็มีสิบเจ็ดจังหวัด แต่ละจังหวัดนี่ก็นำสิ่งดีของจังหวัดมาเช่นกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับอยุธยาราชบุรีลพบุรีสมุทรสาครนะครับราชบุรีและก็จังหวัดฐานบกนะครับได้นำสิ่งต่างๆมาแสดงนะครับรวมทั้งจังหวัดสงครามเองก็เอาในเรื่องของอัตลักษณ์เอกลักษณ์
ค่ะ
ความเป็นอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของอาชีพมาแสดงให้กับ
ค่ะ
ทุกท่านได้รู้นะครับว่าจังหวัดสงครามเนี่ยเมืองเล็ก เรามีทั้งสามนา มีนาข้าวนาเกลือนากุ้งนะครับเรามีสามอำเภอสามศาสนานะครับแล้วก็ เรามีสิ่งต่างๆมากมายเช่นวันนี้ เรามีประชากรอยู่ทั้งชาวรามันมอญ อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ค่ะ
เรามีไทยทรงดำอยู่ชาวรามันก็เอาเรื่องของการแสดงลีลีข้าวสารนะครับแล้วก็เรื่องของมอญสั้นผ้าแล้วก็เรื่องของ งูกินหางแล้วก็กวนกระแมมาแสดงให้กับประชาชนได้ทราบว่าวิถีชีวิตของคนสมุทรสงครามเนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนไทยทองดำก็เอาวัฒนธรรมประเพณีไทยทองดำเนี่ยมาลำมาควบคู่กับการแต่งเนื้อแต่งตัวการเย็บปักถักร้อยมาแสดงให้กับคนที่มาดูเทศกาลนี้นะครับคนสมุทรสงครามก็เอาเรื่องของการอาหารเช่นหยอดทองหยอดนึ่งขนมเทียนขนมตาลขนมเข่งนะครับแล้วก็ กวน น้ำมะพร้าวนะครับน้ำตาลมะพร้าวให้เห็นนะครับมีการแสดงภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องของการก่อเจดีย์ทราย สิ่งต่างๆเหล่านี้ มาแสดงถึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของคนสมุทรสงคราม ซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามเองเป็นจังหวัดเล็กๆแต่เราเป็นจังหวัดที่สร้าง รายได้ของ จี ดี พี ต่อหัวเนี่ยอันดับที่เจ็ดของประเทศ แล้วก็มีพื้นที่น้อยมาก แต่ประชากรเราหนาแน่นเป็นอันดับสองของประเทศ
ค่ะ อันนี้คือเหตุผลที่เลือกจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อมาจัดนิทรรศการในครั้งนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ข้อที่รู้นะครับว่าสำนักนายกทำไมถึงเลือกตรงนี้เพราะว่า สมุทรสงครามเป็นเมืองมรดก คือเรามีเรื่องของหลวงประดิษฐ์ไพเราะ เรามีเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรา มีอุทยานรสอง ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ย ได้มาทุกๆปีนะครับแล้วก็มาดูแลชาวสมุทรสงครามเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะเรียกว่าจังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ประวัติศาสตร์ในหลายๆด้านค่ะซึ่งวันนี้ค่ะกิจกรรมเด่นๆของเราก็คือนิทรรศการพระผู้สร้างรอยยิ้มค่ะเดี๋ยวนายกนะคะจะพาไปดูค่ะว่านิทรรศการในนี้มีอะไรบ้างคะท่านนายกคะ
ครับ
ไปดู
อันนี้คือเจ้าหญิงน้อยนะครับเจ้าหญิงน้อยนะครับเจ้าหญิงน้อยดูว่าพระองค์ท่านประสูติมาตั้งแต่แรกเห็นไหมครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านยิ้ม ในคอนเซปต์นี้เขาบอกว่า เปลี่ยนความทุกโศกให้เป็นรอยยิ้มนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางตั้งคอนเซ็ปต์ก็คือพระผู้สร้างรอยยิ้มอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งเราเข้ามาดูแล้วก็เห็นไหมครับว่าเราจะยิ้มเลยทุกคนมาดูก็จะยิ้มมีความสุขนะครับตรงนี้
ค่ะ
ด้านนู้นก็เป็นพระจริยวัตรนะครับของพระองค์ท่านตอนในวัยเรียนการศึกษานะครับ
ค่ะ
เช่นพระองค์ท่านเนี่ยทำไมเรียนเก่งนะครับท่านเรียนที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับแรกของประเทศเลย
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์ท่านจะมาเห็นไหมฮะเด็กๆเหล่านี้เข้ามาดูนะครับลูกดูเป็นไงบ้างอ่านประวัติให้ดีๆนะลูกนะอ่าเห็นไหมตรงนี้คือสิ่งหนึ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยได้มีความตั้งใจเลยว่าตอนพระองค์ท่านเรียนเนี่ยก็เก็บเกี่ยวความรู้มาเพื่อประชาชนชาวไทยนะครับ
จะบอกว่าไม่ได้แค่สร้างรอยยิ้มนะคะพอมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกขนลุกเลยรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจ
ครับ
ในความเป็นพระองค์ท่านมากเลยจริงๆ
ใช่ครับจริงๆแล้วผมอยากให้เด็กๆทุกคนพวกนี้มีไอดอลคือพระองค์ท่านนี่แหละไม่ใช่ว่าไอดอลอย่างอื่นนะครับเพราะว่าสิ่งที่เป็นไอดอลของพวกเราก็คือสมเด็จพระเทพพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับตรงนี้อยากให้เด็กๆทุกคนได้เข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ด้านนี้นะครับก็คือเรื่องของนะครับพระองค์เนี่ยตามรอยพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ค่ะ
มาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับเห็นไหมครับตามดูพระเจ้าอยู่หัวของเราทำงานอะไรนะครับทำงานอะไรบ้างให้กับประชาชนชาวไทยนะครับพระองค์ถึงปัจจุบันนี้พระองค์ก็ซาบซึ้งและรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวทำงานอะไรณปัจจุบันนี้พระองค์ทำแทนเห็นไหมครับและนี่ก็เรื่องพระไปสร้างสัมพันธ์ไมตรีจากต่างประเทศนะครับซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็ชื่นชมพระองค์ท่านตลอดเวลานะครับนี่คือเทศกาลแกลเลอรี่ซึ่งแสดงถึงอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนะครับพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทยนะครับตรงนี้คือสิ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปชมข้างล่างมีเทศกาลเยอะแยะหรือจะดูในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ นอกจากตรงนี้ยังมีกิจกรรมอีก
เทศกาลของแต่ละจังหวัดจัดมา
ค่ะอ๋อนอกจากนอกจากจังหวัดสมุทรสงครามแล้วยังมีจังหวัดอื่นที่เข้ามามีส่วนร่วมด้วย
เอาโอเคครับ ใช่ครับ ภาคกลางเป็นเจ้าภาพทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อ๋อ
มีหลายจังหวัดมามาจัดเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ อย่างอันนี้ค่ะเป็นของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมีอะไรบ้างคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีเรานำมาแสดงในวันนี้ค่ะ
ครับ นี่คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
ได้นำสิ่งดีๆของเขามาแสดงเช่นนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีชนเผ่าไทยทรงดำเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
และจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยได้นำคนเก่าแก่นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวไทยทรงดำเนี่ย
ค่ะ
มาทำในเรื่องของการปักเย็บนะครับ
อืม
เห็นไหมครับเนี่ยลายต่างๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ
ขอดูหน่อยค่ะอ๋อ
ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ
อันนี้เป็นฝีมือของไทยทรงดำที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ไทยทรงดำครับ ครับอบจสุพรรณบุรีได้นำ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยที่เป็นภูมิปัญญาเนี่ยถ่ายทอดวิชานี้แก่เด็กๆในการปักเย็บนะครับลวดลายต่างๆของชนเผ่าทรงดำอันนี้ทำเสร็จแล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็ฝีมือ
ค่ะ อันนี้คือเป็นลายเฉพาะของที่ไทยทรงดำของสุพรรณบุรีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ และอันนี้ก็จะไม่เลือนหายไปให้กับคนเฒ่าคนแก่ที่ตายไปแล้วนะครับ
ค่ะ แสดงว่านี้ต้องมีการถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังด้วย
เด็กๆรุ่นหลัง ใช่ครับ ใช่ครับ สุพรรณบุรีก็นำสิ่งนี้มาแล้วก็นำชีวประวัติท่านมาพระราชกรณียกิจท่านมานะครับตรงนี้นะครับนี่คืออบจสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้
อันนี้คือท่านเสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็จะมีภาพถ่ายมาให้แสดงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่า เราเป็นภาคกลาง การร่วมไม้ร่วมมือขององค์กรท้องถิ่นโดยเฉพาะอบจเนี่ยหลายอบจมากมาร่วมมือกันจัดทำโครงการเหล่านี้นะครับ
ค่ะ มาถึงโซนนี้ก็จะเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนี่นำอะไรมาแสดงบ้างคะตรงนี้
ใช่ครับ ครับ ในโซนนี้นะครับองค์การมหาวิทยาลัยกาญจนบุรีเนี่ย
ค่ะ
กาญจนบุรีนะครับจัดบูธได้สวยงามนะครับก็คือนำพระราชประวัตินะครับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อคนเมืองกาญนะครับเช่นโครงการอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โครงการส่งเสริมไอโอดีนนะครับโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเงี้ยส่งเสริมการศึกษาเห็นไหมครับพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อทุกจังหวัดอยู่แล้ว กาญจนบุรีเนี่ยซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณมากนะครับก็นำโครงการต่างๆเหล่านี้มาแสดงให้กับประชาชนในภาคกลางได้รู้ว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทรงช่วยเหลือประเทศชาติและจังหวัดกาญจนบุรีอย่างไรนะครับนี่กาญจนบุรีแล้วก็มีหลายจังหวัดนะครับ เช่นอยุธยานะครับราชบุรีสมุทรสาครลพบุรีอ่างทองนะครับแล้วก็จังหวัดทหารบกราชบุรี ได้นำ เทศกาลต่างๆมาแสดงนะครับ
ค่ะ
ในจังหวัดสงครามก็มีหลายๆโรงเรียนเลยมีหน่วยงานทั้ง ที โอ ที ภาครัฐรัฐบาลนะครับโรงเรียนต่างๆศรัทธาแถววราอัมพวันโรงเรียนดังๆในสมุทรสงครามนะครับไม่ว่าเขตประถมศึกษา มัธยมศึกษาก็นำ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมาแสดงนิทรรศการมาแสดงต่างๆนั่นหมายถึงว่าพวกเราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันสามัคคีกัน จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากแต่ละจังหวัดนำเอาของดีหรือว่าสถานที่ที่พระองค์ท่านได้เสด็จลงไปพื้นที่แล้วยังมีเกี่ยวกับเรื่องของการตามรอยเสด็จเกี่ยวกับเรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียงที่ดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
มาถึงโซนนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านได้ดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
ต่อคนไทย การเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดได้นำทฤษฎีนี้ไปใช้ ในความเป็นอยู่ทั้งหมดก็จะดีขึ้นทั้งหมดเพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสอนให้คนรู้จักคำว่าพอใช้พอกินนะครับแล้วก็ใช้เงินที่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวหรือประหยัดไม่ใช่ ต้องรู้จักตัวเองประมาณตนเองนะครับพระองค์ท่านได้สอน คนที่นำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมฮะการปลูกพืชปลูกอะไรเนี่ยเราสามารถใช้เวลาว่างในการเป็นประโยชน์ต่อต่อชีวิตประจำวันของเราได้นะครับถ้าทุกคนได้นำเนี่ยปัจจัยสำคัญที่พระองค์ท่านสอนในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เนี่ยผมก็เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนเองก็ได้สอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเด็กๆเหมือนกันนะครับตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็จทบเองจทหารบกราชบุรีเนี่ย ทหารเองนะครับ ได้ดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้กับประชาชนตลอดมาผมดูทุกจังหวัดเลยทหารจัดบูธที่ไรเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงทุกครั้งนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าหน่วยงานของภาครัฐเองนะครับแล้วก็หน่วยงานเอกชนเองเนี่ยมาเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ทุกหน่วยงานและประชาชนเนี่ยรู้รู้จักคำว่าประหยัดใช้เงินอย่างถูกต้องวิธีนะครับตัวนี้ครับ
ค่ะนอกจากนี้ยังมีโซนอะไรอีกคะท่านนายกคะ
ข้างล่างก็เป็นโซนเรื่องของอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของคนสมุทรสงคราม อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของคนภาคกลาง
ก็คืออันนี้เป็นของจังหวัด สมุทรสงครามเองเลย
ใช่ครับ โซนนี้ก็เรียกว่าโซนโอท็อปสมุทรสงครามหรือในเรื่องของอภูมิปัญญาชาวบ้านมาทำนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เช่นอันเนี้ยนะครับ เป็นของบ้านสารพี
อืม
ซึ่งตอนนี้คือสินค้า
อันนี้เป็นของเป็นของจังหวัดสมุทรสงครามเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ สินค้าพวกนี้นำมาจากสิ่งผลิตของสมุทรสงครามได้จากมะพร้าว
อืม
นี่คือมะพร้าวน้ำน้ำมะพร้าวกั่นเย็นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นสินค้าขายดีของสมุทรสงครามเลยนะครับ
จะบอกว่าแพ็กเกจ แพ็กเกจของของผลิตภัณฑ์นะคะ
สวยไหมครับ ใช่ครับ
ดูไม่เหมือนว่าเป็นของโอท็อป
ใช่ครับ
เป็นของที่อยู่ในห้างอันนี้ตั้งขายที่ห้างด้วยหรือเปล่าคะ
ส่งทั้งหมดนะ
อ๋อ
ครับ ขายส่งนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ส่งกระจายไปขายไม่ได้ขายเฉพาะในจังหวัดสมุทรสงครามก็ไปตามห้างตามอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยได้พัฒนาขึ้นไปเยอะนะครับและสมุทรสงครามเองเนี่ย
ค่ะ
ผู้ขายเองเนี่ยได้เดินตลาดมาตลอด เปิดตลาดมาตลอดนะครับ แล้วก็อบจเองก็ได้พาไปขายมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ ก็เป็นสิ่งหนึ่ง ภายในงานนี้เรามีสินค้ามากมาย อย่างน้ำปลานะครับ ก็เป็นของคนสมุทรสงครามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ของฝากจากทะเลนะครับ มีของแห้งเนี่ยเช่น กุ้งแห้งนะครับ หมึกต่างๆ เหล่านี้เป็นสินค้าของสมุทรสงครามนะครับ
ค่ะ
ด้านนี้นะครับ เป็นฝีมือของ เขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนำผลิตภัณฑ์ที่ เหลือจาก
ดีค่ะ
ชาวบ้านนะครับมานะครับ เช่นตรงนี้เห็นไหม ทางมะพร้าว
ค่ะ
มาเป็นจักสาน
อืม
อันนี้สวยงามมากนะครับ ดูฝีมือการทำปานีตนะครับ
มาท่านนายกขอขอจับหน่อย
สวยงาม
แข็งแรงมากเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วอันนี้คือ รองเท้าเพื่อสุขภาพ
ค่ะที่สามารถนวดเท้าได้ด้วย
ทำ ใช่ทำจากไม้กะลายไหมครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสินค้าที่ลือชื่อมากๆนะครับ
ค่ะ
ถึงราคาจะแพงหน่อยแต่สิ่งที่ได้มันคุ้มค่า
เดี๋ยวถามก่อนค่ะตรงนี้ในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ผลิตภัณฑ์โอท็อป
คุ้มค่า ครับ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าทางจังหวัดสมุทรสงครามเองได้ให้คำแนะนำอะไรบ้างคะตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงๆแล้วนะครับผู้ค้าเองเนี่ยเก่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็จังหวัดก็ส่งเสริมด้านการขายการตลาดให้นะครับ ในเรื่องของการจัดสถานที่ขายให้อะไรต่างๆ ให้พาไปขายพาไปแสดงสินค้าเนี่ย ผมก็เป็นเรื่องหนึ่ง ซึ่งจังหวัดเองก็กระตุ้นเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะองค์การบริหารจังหวัดเองเนี่ยได้เปิดตลาดกับผู้ค้าโอท็อปเนี่ยมากมายเลย
ค่ะ
ปีปีหลายครั้งพาไปนะครับ ตรงนี้คือสิ่งหนึ่ง
ค่ะ ก็เรียกว่าในโซนนี้เป็นโซนของ โอท็อปของดีของจังหวัดสมุทรสงคราม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
มาพูดถึงในเรื่องของนิทรรศการพระผู้สร้างรอยยิ้มของเราบ้างดีกว่าโซนแรกที่เราไปดูกันเมื่อกี้นี่คือโซนอะไรนะคะ
อ๋อโซนนั้นคือโซนอัจฉริยภาพพระองค์ท่าน ประวัติพระองค์ท่าน
อ่า
แล้วก็พระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
อย่างบุญเนี่ย เป็นของจังหวัดอ่างทองอบจอ่างทองนะครับ
ค่ะ อ๋อก็มาร่วมด้วยในหลายๆจังหวัด
ใช่มาร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงเรื่องเทศกาลด้วย แล้วก็เอาของดีของคนอ่างทองมา นี่คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ใช่ไหมฮะอ๋อครับ ก็อ่างทองก็ทราบนะครับ มีนาเยอะนะครับทำนากันอาชีพส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มีจักสานนะครับ
ก็เป็นของดีของจังหวัดอ่างทองมานำมาแสดงด้วย
ใช่จังหวัดอ่างทองนะครับ ส่วนมากนี่ก็เป็นข้าราชการของอบจนะครับนะฮะ
คุณค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนแปรรูปนะครับ
ค่ะ
ของกระดางานะครับเช่น
อันนี้คือกลุ่มของจังหวัดสมุทรสงครามเอง
ใช่ครับ ใช่มีกล้วยมาแปรรูป มีมะขามมาแปรรูปนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ สินค้าต่างๆเหล่านี้ออกสู่ตลาดเยอะมากนะครับปีปีหนึ่งเยอะนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ของอบจลพบุรี นะครับอบจลพบุรีก็ ผ้า ขึ้นชื่อเรื่องผ้ามัดหมี่ ใช่ไหมฮะผ้ามัดหมี่นะครับแล้วก็ได้แปรรูปเป็นเสื้อผ้านะครับเพิ่มมูลค่าเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ของเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลิตภัณฑ์ของ อ๋อครับผลิตภัณฑ์น้ำมันทานตะวันนะครับ
ลพบุรี
แล้วก็เรื่องของความสวยความงามนะครับครีมต่างๆ ซึ่งอบจลพบุรีก็จัดบูธด้วยนะครับจัดบูธด้วย
ค่ะ
นะฮะ ก็มีข้าวสามสี ลพบุรีก็มีนาข้าวนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตข้าวสามสีข้าวไรเบอรี่นะครับ อันนี้เป็นของอบจอยุธยา
อยุธยาแน่นอนค่ะถ้าเกิดเห็นโรตีแล้วต้องนึกถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแน่นอน
ครับ สินค้า ขึ้นชื่อของอยุธยาก็คือ
ค่ะ
โรตี
ค่ะ
นะครับโรตีอันนี้ดังมากนะครับ แต่ต้องกินฟรีนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีดอรัญยิก
อ๋อ
นะครับนี่
ของพระนครศรีอยุธยาเหมือนกัน
ของอยุธยาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ด้านนี้ก็ของวิทยาลัยเทคนิคนะครับ
ค่ะ
เป็นการแสดงศิลปกรรมของคนเทคนิคนะครับ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลย ส้มโอ น้ำตาล เห็นไหมครับ เรากวนน้ำตาลให้เห็นสดๆเลยนะครับ นะฮะกวนน้ำตาลจากกระทะอันนี้นะครับแล้วก็มาสู่นี้น้ำตาลเนี่ยของสมุนไพรเองเนี่ยไม่มีสารอะไรเจือปนนะครับไม่มีสารอะไรเจือปนเลยเป็นน้ำตาลแท้ๆนะครับจากมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวเลยแท้ๆนะครับ
ค่ะ
ก็เอา มาขายตรงนี้แล้วก็
ค่ะ
ส้มโอนี่เป็น พืชเศรษฐกิจผลไม้เศรษฐกิจของสมุนไพร มีมีส้มโอมีลิ้นจี่มีมะพร้าวนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สมุนไพรได้นำ
ค่ะ เรียกว่าถ้าเกิดมางานนี้คุ้มเลยจริงๆ
คุ้มครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจากโซนนี้นะคะโซนโอท็อปเดี๋ยวเราไปดูในโซนนู้นกันต่อค่ะจากโซนโอท็อปมาตรงนี้ท่านนายกพาแวะตรงนี้มีอะไรบ้างคะที่น่าสนใจตรงนี้
ครับ นี่คือเขาเรียกเขาเรียกว่าวัฒนธรรมประเพณี
ค่ะ ค่ะ
ของคนตำบลแหลมใหญ่ชาวตำบลแหลมใหญ่เนี่ยอยู่เขาเรียกว่าชาวทะเล นะครับชาวทะเลเนี่ยเขามีวัฒนธรรมของเขาหลายๆวัฒนธรรมมาก
ค่ะ
วัฒนธรรมที่โดดเด่นของเขาเนี่ยในงานเขาเนี่ยมีคือการการเจาะเจดีย์ทรายนะครับซึ่งประเพณีทางศาสนาวัฒนธรรมทางศาสนาถือว่าการก่อเจดีย์ทรายเนี่ยเป็นทำบุญใหญ่ของชาวแหลมใหญ่เลย
ค่ะ
ซึ่งชาวแหลมใหญ่เองอยู่ชายทะเลเนี่ยก็จะมีจากนะครับ จากเนี่ย เป็นเหมือนกับ ผลไม้ที่เป็นอาชีพหลักของเขาแล้วก็ทำประมงต่างๆนะครับตรงนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมใหญ่เนี่ยก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ ได้เข้าร่วมกิจกรรมพระผู้สร้างรอยยิ้มด้วยนะครับซึ่งชาวแหลมคามเองก็รวมตัวกันเพื่อจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับ นักท่องเที่ยวทั้งหลายได้รู้ว่าจังหวัดแหลมคามเนี่ยเรามีอะไรดีๆมากนะครับอย่างเช่นการก่อเจดีย์ทรายเนี่ยเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากก็อยากเชิญชวนนะครับว่าปีหนึ่งเราทำแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ก็นักท่องเที่ยวอยากจะรู้เรื่องการก่อประเพณีเจดีย์ทรายก็มาเที่ยวที่ตำบลแหลมใหญ่ได้ในทุกปีนะครับตรงนี้นะฮะก็
การก่อเจดีย์ทรายขององค์การบริหารส่วนตำบลแหลมใหญ่นี่มีช่วงไหนบ้างคะ
ก็เขาถือตามประเพณีไทยครับ ช่วงตรุษไทยครับคือ สิบห้าค่ำเดือนสี่แล้วสิบห้าค่ำเดือนสี่กลับขึ้นค่ำหนึ่งเดือนห้าครับ
สงกรานต์ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นประเพณีที่สืบทอดมาทุกปี
คือปกติที่เราจะได้ยินก็คือในช่วงของวันสงกรานต์จะมีประเพณีตรงนี้ คือแยกออกจากกันหรือเปล่าคะ
ครับทางแหลมใหญ่จะใช้ใช้ใช้ช่วงนี้ครับช่วง
ช่วงสงกรานต์นี่แหละ
ตรุษไทยครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วโดยทั่วไปเขาจะสงกรานต์
นะครับ
แต่ของเราตรุษไทย
เห็นไหมครับเขาก่อได้ฝีมือปานีตและสวยงามนะครับเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วก็จะสวยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะสวยงามมากนะครับเพราะว่าการก่อเจดีย์ทรายเนี่ยถือว่าทุกคนเนี่ยได้มาใช้หนี้ใช้เวรใช้กรรมให้กับวัด
ค่ะ
บางคนมาวัดเนี่ยเอาดินเอาทรายวัดไปก็กลับมาคืนให้นะครับชาวบ้านก็ถือกันนะครับตรงนี้คือประเพณี
ค่ะถือว่าเป็น
การใช้
อนุ
ใช่ครับใช่
ใช้หนี้ธรณีสงฆ์
ค่ะ
ใช่ครับ
มาถึงโซนสุดท้ายค่ะท่านนายกอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าโซนสุดท้ายที่พามาชมนี่ค่ะเป็นโซนอะไรคะ
อ๋อครับนี่คือเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของคนสมุทรสงครามแล้วก็เป็นเรียกว่าภูมิปัญญาของคนสมุทรสงครามซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นจังหวัดที่โชคดีมากเราจังหวัดเล็กก็จริงเรามีสามอย่างเลย
ค่ะ
คือสมุทรสงครามเป็นเมืองของสามนาสามน้ำนะครับนะครับสามอำเภอสามศาสนา
ค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหลังนี่เองความสวยงาม
ใช่ครับ เรามีพื้นที่ปลูกทำนาข้าวด้วยนะครับเรามีนาข้าวเรามีนากุ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีนาเกลือซึ่งสามอย่างเนี่ยทำให้สมุทรสงครามเองเนี่ยเขาเรียกว่ามีทรัพยากรธรรมชาติที่ดีมากนะครับเช่นเวลาน้ำของเราเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำน้ำก่อย
ค่ะ
ขึ้นไปถึงบริเวณปลูกข้าวหรือทำผลไม้เนี่ยนะครับก็นำเอาแร่ธาตุขึ้นไปเสร็จแล้วน้ำจืดจากเมืองกาญก็ไล่น้ำก่อยลงทะเลเหมือนเดิมนะครับแร่ธาตุก็ตกตะกอน
ค่ะ
ในที่ทำปลูกส้มโอปลูกมะพร้าวปลูกลิ้นจี่นะครับก็ทำให้ผลผลิตออกมาเนี่ยรสชาติดีแล้วก็มีรสชาติมีมีผลผลิตดีตลอดนะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้กับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีจังหวัดอื่นไม่มีนะครับตรงนี้เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คิดดูครับจังหวัดเราเล็กๆเนี่ยเราสามารถผลิตข้าวนะครับผลิตข้าวเป็นอาชีพได้ด้วย
ค่ะ
และข้าวของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ดีพูดถึงนาข้าวเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยสมเด็จพระเทพเนี่ยได้ให้พันธุ์พืชพันธุ์ข้าวกับชาวนาของเรามาตลอดซึ่งปีที่แล้วท่านก็ให้ข้าวพันธุ์พันธุ์ข้าวมาให้ชาวนาได้ปลูกข้าวให้กับจังหวัดสมุทรสงครามเหมือนกันชาวนาจึงได้รักองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
เอาเรื่องของการทำนามาให้ดูแลตลอดนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
รวมถึงตรงนี้ด้วย อันนี้ที่มาจัดแสดงนี่คืออะไรอะคะท่านนายกคะ
ใช่ครับ อันนี้คือเฟียนครับเฟียนโบราณเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
เราทำนาเนี่ยเราใช้เฟียนเนี่ย
ค่ะ
นะครับเฟียนเนี่ยต้องต้องไปให้ไฟทุกเฟียนทุกข้าวทุกอะไรเนี่ยแล้วก็มีคันไถโดยใช้ไฟเนี่ยไถนาตลอดปัจจุบันนี้เรื่องของไฟก็ใช้น้อยลงไม่ใช้เครื่องจักรกันส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โซนอีกโซนหนึ่งที่จะให้ดูก็คือโซนของเมืองแห่งตลาดน้ำ
ค่ะ
สมุทรสงครามเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งตลาดน้ำเลยมีตลาดน้ำพวาตลาดน้ำท่าคาตลาดน้ำดอนโมรา
ค่ะ ก็คือจะจะจะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่บริเวณนี้ครับเป็นตลาดน้ำหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายก๋วยเตี๋ยวขาย ขายก๋วยจั๊บนะครับขายข้าวขายขายน้ำแข็งขายทุกอย่างในในเนี้ยในตลาดน้ำสินค้าที่คนไทยได้ทำนะครับสินค้าคนสงครามได้ทำแล้วก็มีขนมมีขนมต้มขนมเทียนขนมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีโซนของผักปลอดสารพิษซึ่งชาวบ้านก็ปลูกแล้วมาขายประชาชนก็จะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ในการต้อนรับคนต่างจังหวัดเข้ามาดูเทศกาลโครงการนี้ครับ
ค่ะ เห็นว่าในพิธีเปิดงานมีความพิเศษด้วย เกี่ยวกับเรื่องของท่านหม่อมหลวงปนัดดาที่เดินทางมาเปิดด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีการวางแผนเตรียมการที่จะต้อนรับท่านยังไงบ้าง
ครับก็ ท่านมาก็มาเปิดนะครับเราก็จะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของคนสมุทรสงครามเช่น
ค่ะ
กองยาว เช่นการรำทองดำ การแสดงรำวงของ ภาคกลาง
ค่ะ
เคยได้เคยได้ยินไหมครับเพลงลาวดวงเดือน
เคยค่ะ
ครับซึ่งร้องสมัยโบราณมากเลยก็เป็นการรำ ให้เด็กๆสมุทรสงครามเนี่ยได้รำเป็น เป็นรำวงสากลนะ
อ๋อมีการดัดแปลงด้วยตรงนี้
นะครับ ใช่ครับ ก็คือเอาเพลงเก่าๆย้อนยุคเนี่ยมาลำเพื่อจะให้มีความสอดคล้องกับจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความนุ่มนวลแล้วก็มีเอกลักษณ์เรียบๆง่ายๆ ก็อยากเสนอตรงนั้นนำ หมอมดาเองนะครับก็ จะมาเปิดสระวารีบำบัดด้วย ซึ่งสระวารีบำบัดเนี่ยเรียกว่าเป็นสระบ่อเกลือ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะให้ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ ต่างๆเช่นเด็กเป็นภูมิแพ้สังเกตได้จะหายใจลำบากมาก นอนคืนปั๊บหายใจไม่ได้ในเมื่อหายใจไม่ได้ปั๊บก็จะอ้าปาก หายใจทางปากเชื้อโรคก็จะเข้าได้ง่าย
ค่ะ
ก็จะเป็นโรคต่างๆภูมิแพ้ต่างๆในเมื่อมาอาบอาบน้ำเกลือที่นี่นะครับน้ำเกลือก็จะไปช่วยในเรื่องของรักษาเยื่อบุโพรงจมูก เด็กก็จะหายใจได้นะครับเด็กหายใจได้ปั๊บร่างกายก็จะดีขึ้นเรื่องผิวหนังแล้วเรื่องการว่ายน้ำด้วย
ค่ะ
ว่ายน้ำได้แข็งขึ้นเก่งขึ้นนะครับน้ำเกลือก็คุณสมบัติก็ช่วยหลายๆอย่างอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าทำไมคนไม่ใช้คลอรีน จริงๆแล้วคลอรีนมันต้นทุนมันมันต่ำน้ำเกลือต้นทุนสูง ซึ่งตรงนี้มันแพงมาก แต่เราก็ทำให้กับลูกหลานของเราได้มาใช้กันนะครับแล้วก็รักษาตัวเองแล้วก็ว่ายน้ำเป็นด้วย
ค่ะ ว่ามีประชาชนหรือว่าเยาวชนที่สนใจที่จะเดินทางมาใช้บริการตรงนี้จะต้องจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างที่ที่จะมาใช้บริการตรงนี้ได้อะ
ใช่ครับก็คือเราให้อยากให้เด็กๆของสงครามที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยมาเป็นสมาชิกแล้วก็มาดูแลเรามีคุณหมอจากโรงพยาบาลเนี่ยซึ่งท่านประมาณตัวเองมาดูแลให้ฟรีไม่คิดตังค์นะครับด้วยโครงการหนึ่งซึ่งเปิดกับพร้อมสระเกลือก็คือโครงการเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินในตลาดสงคราม
ค่ะ
ซึ่งเราเป็นจังหวัดนำร่องของภาคกลาง
ค่ะ
ที่เอาสายไฟฟ้าลงใต้ดิน เพราะว่ารัฐบาลบอกท่านประยุทธ์บอกว่าเมืองท่องเที่ยวต้องเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินเพื่อความสวยงามและเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เรื่องของ ภัยต่างๆนะครับจะได้ไม่เกิดขึ้นกับในจังหวัดนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่องค์การบริหารจังหวัดเองมีความ ปลื้มมากๆในการที่เราได้ทำนโยบายสอดคล้องกับรัฐบาลครับตรงนี้
ค่ะ ย้อนมาถึงเรื่องนิทรรศการบ้างนะคะ นิทรรศการนี้จัดขึ้นกี่วันคะ แล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้าง อยากให้เชิญชวนให้มาชมกันค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับเทศกาลพระผู้สร้างรอยยิ้ม นะครับซึ่งเป็น สิ่งที่ประชาชนชาวไทยอยากจะมาดูนะครับแล้วก็อยากเห็น พระประวัติของพระองค์ท่านพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะคนภาคกลางนะครับซึ่งพระองค์ท่านได้ทำอะไรกับ พวกเราบ้างเราก็นึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่านมาตลอดนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนมาดูนะครับแล้วก็มาอ่านยิ่งนำบุตรหลานมายิ่งดีครับเพราะว่าการซึ่งนำมาดูพระราชกรณียกิจของท่านเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับแล้วก็มาชม เพื่อจะนำให้ไปสอนบุตรหลานของท่านแล้วก็บุตรหลานท่านมาดูแล้วก็จะไปบอกกล่าวตอนต่อไปนะครับสิ่งนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจังหวัดสงขลาหรือคนภาคกลางหรือคนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ มาเที่ยวสมุทรสงครามนะครับเสาร์อาทิตย์ก็แวะมาได้นะครับ วันนี้เด็กๆมากันเยอะแยะประชาชนมากันเยอะแยะนะครับรวมทั้งข้าราชการด้วยนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตก็มาดูกันนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าในรายการออกอากาศเสร็จสิ้นไปแล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จังหวัดสมุทรสงคราม แล้วหลังจากนั้นค่ะจะมีการจัดงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่ไหนบ้างคะ จะได้แนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ครั้งสุดท้าย นะครับก็ขอเชิญชวนครับไปที่อบจกระบี่
ค่ะ
จังหวัดกระบี่เป็นตัวแทนภาคใต้ในวันที่สี่นะครับสี่
ค่ะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่จังหวัดกระบี่นะครับ
มิถุนายน
มิถุนายนนะครับ
ก็สามารถที่จะไปดูตรงนั้นได้ค่ะ
ใช่ครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้ทุกท่านไปดูนะครับ เราทำอะไรแล้วแต่ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับพระองค์ท่านทำอะไรเยอะแยะมากมาย เราให้กำลังใจพระองค์ท่านแค่นั้นก็พอแล้วครับ
ค่ะ
โอเค
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ คุณพิสิทธิ์เสือสมิงค่ะที่มาร่วมสนทนากันในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันสมรรัตน์ นุ่มมณี พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ